สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแอดจะพามารีวิวนะคะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ในแต่ละวันนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งคลังสินค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ดัดแปลงมาทำเป็นโรงพยาบาลสนามนั่นนะคะนั่นคือโกดังสินค้านั่นแหละคนไข้จะนอนอยู่ในนั้นเลยนะคะ นอนอยู่ในนั้นเลย ที่แอดถ่ายนี่คือแอดเลิกงานแล้วล่ะ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นพวกห้องแต่งตัวนะคะ เวลาแต่งตัวใส่ชุด PPE เก็บของอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ จะเป็นแบบนี้ส่วนชั้น2จะเป็นเกี่ยวกับเอกสาร สำนักงานนะคะ คอยบัญชาการ อยู่ชั้นบนชั้น2นะคะเป็นทางเข้า โรงนอนของผู้ป่วยนั่นเองนะคะ อยู่ด้านนู้นนะจ๊ะ ผู้ป่วยก็จะไม่ห้ามมีโอกาสเดินออกมานอกเขตบริเวณนี้แน่นอน นะคะ ตามนี้เนาะ เอ็กซเรย์นะคะ เพราะว่าเอ็กซเรย์จะต้องมาทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าคนไข้ที่รับใหม่เนี่ยจะต้องได้รับการเอ็กซเรย์ทุกวันที่2กับวันที่5นะคะ ที่มารับใหม่นะคะ เพื่อว่าหมอจะได้ประเมินว่า ปอดใครเป็นยังไงบ้างนะคะ เชื้อลงปอดไม่ลงปอดอะไรจะได้ให้ยาให้อยู่ให้ยากันไปตามอาการนะนี่บรรยากาศวันทำงานนะคะ วันปกตินะคะ ทำจนไม่รู้ว่าวันนี้คือวันหวยออกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีแหล่งจะซื้อไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไม่ว่างซื้อเลยนะคะเองนะคะนี่อาณาจักรของแอดนะคะนี่นะคะ แอดก็จะรกๆนะคะนี่อาณาจักรอันนี้นะคะ ทุกคนมีอาณาจักรหมดนะคะนี่ หันไปทางไหนก็เจอแต่เอกสารนะคะ
อย่ามองรอบตัว
แล้วก็เอกสาร อันนี้คุณหมอ อ๋อไม่มีอะไรค่ะ <laughs> อันนี้มุมของเภสัชกรนะคะเภสัชกรก็ จัดยาขมักเขม้นเลยนะคะ เครียด
ช่วงเย็นเดี๋ยวเขาจะเอา
<laughs> อันนี้จะเป็น ฝ่ายส่งต่อคนไข้นะคะ วันหนึ่งก็จะส่งต่อคนไข้เป็น10เป็น10เลยนะคะ เป็นจุดที่ รับโทรศัพท์ผู้ป่วยนะคะมีปัญหา จุดนี้แหละค่ะ จะมีคนไข้โทรมาประมาณทุก5นาทีนะคะ พยาบาลก็วิ่งรับโทรศัพท์ทุก5นาทีเหมือนกันนะคะงานก็เลยอาจจะเสร็จช้าไปบ้างนะคะ จด เอามาสายนึงนะ
ของคุณชดา
ไฟมันไหม้จ้ามันช็อตก็เลยต้องปิดหมดทุกตัวจ้า
แต่ว่าป้าเหนื่อยไม่ใช่เหรอเขาให้ป้าไปโรงพยาบาล
ไฟ
ชื่ออะไรนะคะ
เนี่ยค่ะมันก็จะดังอย่างเงี้ยจะดังอย่างนี้
ค่ะขอเบอร์ค่ะ
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
โทรศัพท์หน่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ค่ะ
อยู่เตียง
ดังอีกแล้วท่านผู้ชมดังอีกแล้ว
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เบอร์ติด
ทางนี้จะเป็นจุดซักประวัติรับใหม่คนไข้นะคะ จะอยู่ตรงนี้คนไข้ที่มาใหม่จะลงจากรถด้านนู้นนะคะแล้วจะมาซักประวัติวัดความดันชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้นะคะก็คือก่อนจะกลับบ้านผู้ป่วยต้องมาทำการเช็คเอาท์ ออกจากตรงนี้ก่อนนะคะนี่จะมีพี่พยาบาลอยู่ในตู้นะคะ คอยทำการเช็คชื่อเช็คเอาท์เหมือนโรงแรมปึ๊บแล้วก็จะมีน้องอาสา นะคะช่วยคอยแจกใบรับรองแพทย์ดูแลเช็คชื่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ได้น้องอาสาเนี่ยก็แย่แน่เลยนะ แล้วก็คนกลับบ้านที่ได้กลับบ้านที่ได้ใบรับรองแพทย์แล้วนะคะก็จะ นั่งกองกันอยู่มุมนู้นนะคะที่ได้กลับบ้านก็รอแท็กซี่มารับบ้างรอ ญาติมารับบ้างนะคะเราจะต้องมีการเช็คทะเบียนรถทุกอย่างนะคะเพื่อกันที่จะให้ไม่ให้คนไข้หลบหนี อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดในตู้คอนเทนเนอร์นะคะจะ เป็นจุดที่ทำการเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ รับใหม่คนไข้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ทำผู้ป่วยกลับบ้านก็จะมาอยู่จุดนี้ จุดนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะประมาณ4คนนะคะก็จะมีพยาบาล2นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยทำเอกสารอีก2เพราะว่าเอกสารมันเยอะมากจริงๆบอกนะคะว่าบรรยากาศอย่างที่บอกว่าวุ่นวายทุกที่นะคะ เวลามีคนไข้รับใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการวัดไข้วัดความดันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ในตู้แล้วเราก็จะให้ จิตอาสาที่อยู่ด้านนอกเนี่ยคอยช่วยวัดความดันอะไรให้นะคะก็ถือว่าถ้าไม่ได้จิตอาสาเนี่ยเราแย่เลยนะคะ ดูบรรยากาศดิ
ค่ะไม่ป่วยค่ะดีค่ะพูดได้เดินได้ปกติค่ะ
อีกหนึ่ง item หลักนะคะของพยาบาลที่จะต้องมีก็คือวอนะคะเพราะว่าจะต้องติดต่อสื่อสารกันตลอดเลยนะคะในเมื่ออยู่กันคนละจุดก็ต้องใช้แบบนี้นะ
ปูต้ม AFB ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่คือคีย์แล้วแหละแต่มันไม่มีใบ request อ่ะ
C254เหรอ
ใช่
37ค่ะ
D dog 37เป็นอาหารมื้อเช้านะคะที่จะต้องเอาไปแจกคนไข้นะคะก็จะมี มื้อเช้าก็ จะมีเป็นแบบข้าวต้มไก่บ้างนะคะ บะหมี่บ้างนะคะ ข้าวผัดกะหล่ำปีหมูอะไรอย่างงี้ซึ่งแต่ละมื้อเนี่ย อาหารไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะเข็นขึ้นไปให้คนไข้ทางนี้ เก็บข้าว มีอาสาสมัครยืนรอนะคะ แจกยาเวียนยาจะไปแจกเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวมี แจกยานะ นี่คือห้องแต่งตัวนะคะ ออกรอบทีนึงอะเราก็จะ ช่วงเย็นนั่นแหละจับเลือดให้ยาทำหัตถการทำแผลอะไรแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ ไปดูปัญหาทั่วๆไป แต่งตัวนะคะ ก็มุมใครมุมมันนะคะ มุมใครมุมมัน แอดไม่มีมุมแอดหามุมก่อนนะ ไปกินข้าวเถอะ มันจะใส่ใส่แล้ว ซีลไว้ค่ะเดี๋ยว ให้มันมั่นใจว่าไม่มีอะไรเล็ดลอดเข้าไปโดนแล้วแน่นอนนะ หน้ากากอนามัยไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซีลแล้ว นำไปเลยจ้ะ <laughs> ตอนนี้แอดก็จะเข้าไปข้างใน ในนู้นนู่นในนู้นที่แอดชี้นั่นแหละเดี๋ยวน้องกำลังเดินถือยาเข้าไปแล้วเดี๋ยวแอดก็จะถือตามน้องเข้าไป โอเคงั้นเราต้องจบการสนทนาเพียงเท่านี้นะคะจบไปแล้วนะคะกับนี่สภาพหลังที่ เข้าไปข้างในนะคะไปปฏิบัติงานแล้วก็ออกมานะคะสภาพก็จะแบบว่า นี่ไงทรุดโทรมกระเซาะกระเซิงอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะก็ เหงื่อได้เต็มไปหมดเลยนะคะการปฏิบัติงานที่นี่นะคะของพยาบาลนะคะก็จะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะก็คือ8โมงถึง2ทุ่มช่วง8โมงถึง2ทุ่มเนี่ยก็จะมีพยาบาลทั้งหมด10คนนะคะส่วนช่วง2ทุ่มถึง8โมงเช้าเนี่ยก็จะมีพยาบาลทั้งหมด6คนนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ